ตอนนั้นจุดคัดกรองเนาะ
หน้าประตูวัดไป
คาดว่าคือคือ จะจะมีคนมารอถึงขั้นแบบออกไปข้างนอกไหม
ไม่น่าจะมีมากนะ
อืม
แต่ถ้ามีก็ใช่ผมก็จะดูคนที่เข้าในเวรงาน
ทยอยใช่ไหม
เพราะบริเวณเราก็เยอะอยู่นะครับบริเวณด้านในด้านใน
อืม
ข้างในเยอะที่ห่าง
อ๋อคือคือนั่งรอนั่งรอได้อะไรได้ใช่ไหม
เราจะทำแบบเว้นระยะห่างเลย พอโสเน้นบอกว่า วางระยะห่างห้ามขยับเก้าอี้
อืม
เว้นห่างเลยในเส้นก็นั่งห่าง
ค่ะ
คือให้ภาพออกมาที่มันแบบไม่ใช่อยู่ตรงนี้ไม่เอาเราอย่างนี้เลยตามมาตรการเลย
ทีนี้ อืม
ข้างในก็มีเก้าอี้เต้นนี่นะครับ
เนาะ
ค่ะแล้วแล้วเอ่อเรื่องของพวกจุดคัดกรองหรือว่าพวกหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยทางสาธารณสุขเขา
เดี๋ยวของของอสมมีครับ
อสมมีเนาะ
ครับมีผมมีอุปกรณ์เครื่องวัดอุณหภูมิก็สแกนมือเลย
จะถามอยู่
ไม่ยิงแล้วห่างไปเลย
อืมอ๋อ
สแกนเลย
ก็คือมาอย่างนี้เลย
ครับ ก็ลงชื่อทุกคน
อ๋อ
เข้าแล้วผมก็จะดูลงชื่อแล้วก็จำนวนคนที่เข้าอยู่ในงาน
ค่ะ
กี่คนเช็คยอด ข้างนอก
ค่ะ
สำรองอยู่ กู้ภัยมูลที่
ปานิ่มนะครับปลัดอำเภอสูงเนินนะครับ มา ดูความเรียบร้อยนะครับ งาน
ทีนี้พอวาง
พระราชทานเพลิงเสียสังขารนะครับ
พอวางเราก็
มาถาม
คุยเฉพาะปัญหาเราดูกันเพราะว่าพวกข้าง
มาตรฐานการ ป้องกันการคัดกรองนะครับ กับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับ
ไม่ต้องขึ้น ช่วงวางดอกไม้จันทร์ผมที่วางไฟ
อืม
ผมวางที่เดียวเวลาเดินก็เดินเข้าเป็นแถวเข้าไป รับของที่ระลึกคือท้ายถอยออกเลย
คือคือวางเวลาท้ายสุดพร้อมกัน
ใช่
ใช่ไหม
ก็ทยอยครับแต่วิธีเรียกก็คือไม่ให้ลุกมาหมด
ทยอย อืม
จะลุกเป็นแถว
ค่ะไม่ใช่มาแล้ววางเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็คือเป็นเป็นขั้นเป็นตอนปกติ
ก็มีแขกผู้ใหญ่วางก่อนวางแล้วออกเลยครับวาง
สมมติเต็นท์นี่แขกผู้ใหญ่นั่งหรอผมจะเล่นเอาเชิญโต๊ะเต็นท์เนี่ยเต็นท์หน้าเนี่ยออกก่อน
อืม อืม
เต็นท์ข้างไม่ต้องให้
สวด
อืม
อยู่รอ
ศิษยานุศิษย์มันจะมีพิธีเผาจริงอีกครับ ตอนค่ำๆมันจะไม่วุ่นวายกันดังนั้นเขาจะวางกันช่วงค่ำ
ค่ะ อืม แล้วตรงตรงนี้คืออ๋ออ๋อ
พระครับ พระสวด
พระสวด คือ คนคนที่เข้ามาในงานนี่ควรควรจะแต่งชุดสีอะไรคะ
ก็ขาวนะครับ
ข้าราชการพระราชชุดพระราชทานนะ
ขาวดำ
แต่ชาวบ้านก็ปกติอย่างนี้ก็ได้ครับขาวดำ
ขาวดำ
อืม
ขาวดำ
ต้องต้องมีคนแต่งชุดปกติค่ะ
มีครับ
ก็ท่านแหละครับแต่ง
อันนี้เซ็ตไว้แล้วใช่ไหม
ผมตำบลสูงเนินครับผมผู้ใหญ่
ตำบลสูงเนินอ๋อ
แล้วก็ปลัด
แล้วตอนนี้ว่าจะขอ
เชิญเชิญอย่าง
ไม่ตอนนี้จะจะใส่ใส่ชุดชุดขาวเฉย
ว่าจะ ผมยังไม่ได้ประสานปวิเลยว่าจะขอปสมาช่วย
ๆอ๋อ
ไม่ประสานปวิประชารัฐบ้างนะเดี๋ยวจะมาแทรกเขา
ก็มี เมื่อกี้นี่ก็ผู้จัดการธนาคารก็จะมาวางด้วย ให้กระแต่งชุดปกติขาวมา
อืม
แต่ปโสบอกผมจะชุดสีดำนะผู้ใหญ่ได้ไหม
อืมแล้ว
ก็แล้วแต่
ก็เขาโสแกว่าแกใส่สูทสูทดำไง
เออก็คุยกับผมโทรหาผม
ใช่ไหมอืม
ว่าเชิญใครเป็นประธานผมเชิญท่านนะครับเป็น
นะ
เพราะผมไม่ได้เชิญ ไปงานไหน เชิญนายอำเภอแต่ทีมงานอำเภอเป็นประธานนะ
แล้วแล้วมีการรับไฟอะไรเหมือนเหมือน
เดี๋ยว